بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. الحمد لله มาเถิดพี่น้องเรามารำลึกถึงความโปรดปราน ความเมตตาความกรุณาที่พระองค์ได้ทรงประทานให้แก่พวกเราอัลฮัมดุลิลลาห์ในเนืมะอัลอิสลาม และก็ในเนืมะอัลฮิดายะห์ เนืมะทางนำที่ถูกต้อง เนืมะความรู้ที่มีประโยชน์ และก็เนืมะ ที่เรานั้นอยู่ในหนทางอยู่ในอามานที่ซอเลห์ และก็เนืมะอื่นๆจากสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง จากการมีริสกีที่ไม่ขาดสาย อัลฮัมดุลิลลาห์ต่อสุขภาพร่างกายที่ดีห่างไกลจากโรคร้าย ก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้พระองค์ทรงรักษาความโปรดปรานเหล่านั้นให้แก่พวกเรา จนกระทั่งเราจะกลับไปหาพระองค์ ครับพี่น้องที่รักศรัทธาทั้งหลายวันนี้เราก็มา พูดคุยกันต่อในเรื่องของ บทเรียนพื้นฐานอิสลาม3ประการ ที่มุสลิมทุกคนจะต้องเรียนรู้ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เป็นวาญิบ และก็เป็นพื้นฐานหลักสำหรับมุสลิม ที่ ถ้าหากว่าไม่รู้สิ่งเหล่านี้นั่นน่ะก็คือไม่ถูกให้อภัย นะ คือเป็นสิ่งที่ควรรู้ และถ้าหากว่ายิ่ง อยู่ในสถานที่ที่มีผู้รู้ ก็จะต้องเรียนรู้พี่น้องแสวงหาความรู้เรื่องอัลอีมาน เรื่องหลักการศรัทธา เรื่องทางนำที่แท้จริง เรื่องของ สุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้พี่น้องนะหนทางที่ถูกต้องนั้นเนี่ย เหมือนกับคนที่ได้ไปเรียนในบ้านเมืองอุลามะ แต่ถ้าหากว่าไม่ถามไม่เรียนไม่ศึกษาอีกนั่นน่ะ แล้วก็อยู่ในหนทางที่ผิดๆนะพี่น้อง หรือว่าไม่รู้เรื่องอะไรในศาสนานั่นน่ะ ก็นั่นก็อาจจะไม่ ถูกตอบรับพี่น้องการแก้ตัวของเขาในวันกิยามะห์ ฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในกับผู้รู้ และก็อยู่ในบ้านเมืองที่มีความรู้ มีอาจารย์มากมายนั่นน่ะ และก็ไม่ศึกษานั่นพี่น้อง นั่นก็คือก็กลัวว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ให้อภัย อันเนื่องมาจากว่าเขา ได้บกพร่องในการเรียนรู้ของเขา ทีนี้เราก็ได้อธิบาย เกี่ยวกับหลักศรัทธาอัลอีมาน ก่อนนั้นคืออัลอิสลามนะว่าศาสนาอิสลามนั้น แบ่งออกเป็น3ระดับ หรือว่า3ระดับใหญ่ๆอันที่หนึ่งก็คืออัลอิสลามก็คือการปฏิบัติภายนอก รุกนอิสลามทั้ง5ประการนั่นคือหลักปฏิบัติภายนอก แล้วก็มาอันที่สองอีกหลักอัลอีมานก็คือหลักความเชื่อ ที่สูงขึ้นหรือว่าอัลอามัลอัลบาตินะ การกระทำที่อยู่ภายใน การกระทำที่อยู่ในหัวใจ และก็อัลอิห์ซาน ก็คือหลักที่เราจะปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ดังกล่าว นั่นคือเราจะกล่าวไหว้อัลลอฮ์อย่างไร ทั้ง ภายนอกและก็ภายในนั่นน่ะ ก็คือการที่เราจะกล่าวไหว้ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เหมือนกับเราที่เห็นพระองค์ หรือว่าคิดว่าเรานั้นเห็นพระองค์หรือว่าคิดว่าพระองค์นั้นอยู่ต่อหน้าเรา และถ้าหากว่าเราไม่เห็นพระองค์ ก็จงรู้ไว้เถิดว่าพระองค์นั้นทรงเห็นเรา ถ้าหากว่าเราไม่เห็นพระองค์นั้น ก็จงรู้ไว้เสมอว่าพระองค์นั้น ทรงเห็นเราอันนี้คือ สรุป จากที่เราได้เรียนไปพี่น้องนั่นคือหลักอัลอิห์ซานวิธีการกราบไหว้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ในรุกลอัลอิสลามทั้ง5ประการนั้นน่ะ จำเป็นสำหรับมุสลิมจะต้องปฏิบัติ นะจะต้อง นอบน้อมนะน้อมรับ ภักดี เชื่อฟังและก็ปฏิบัติ ถ้าใครก็แล้วแต่ที่ปฏิเสธข้อหนึ่งข้อใดในหลักการอิสลาม ในรุกลอัลอิสลามนั้นนะก็คือตกศาสนา ศาสนาของเขาก็ โมฆะพี่น้องตกศาสนาอิสลาม เช่นเดียวกันอีกในรุกลอัลอีมาน การศรัทธาทั้ง6ประการนั้นนะ ก็จะต้องศรัทธาทั้ง6ประการทั้งหมดให้สมบูรณ์ ใครก็แล้วแต่ที่ทิ้งสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากอัรกานอัลอีมาน เขาก็ตกศาสนาเช่นเดียวกัน นะเขาก็ตกศาสนาเช่นเดียวกัน ตัวอย่างอย่างเช่น นะพวก กอดารียะห์นะบรรดาผู้ที่ปฏิเสธ การศรัทธาต่อ การกำหนดสภาวะการของอัลลอฮ์หรือว่ากอฎอและก็กอดร ตกศาสนานะดังที่ท่านอิบนุอุมัรได้กล่าว บอกว่าถ้าหากพวกเขาทั้งหลาย บริจาคเท่าใดก็แล้วแต่ นะจะบริจาคมากเท่าใดก็แล้วแต่ อัลลอฮ์ก็ไม่รับนะ หรือว่าญะบัลุนอุฮุดนะถ้าหากว่าพวกเขา บริจาค ปริมาณมากเท่ากับภูเขาอูฮุดก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าเขาไม่ศรัทธานะถ้าพวกเขาไม่ศรัทธาต่อกอฎอและก็กอดร อัลลอฮ์ไม่รับพวกเขา การบริจาคเหล่านั้น อันนี้คือ ข้อสำคัญอีกเช่นเดียวกันพี่น้องการอีหม่านทั้ง6ประการ จะต้องเชื่อมั่นทั้ง6ประการทั้งหมด ไม่ได้ละทิ้งสิ่งหนึ่งสิ่งใด และก็ เช่นเดียวกันอีกนั้นในหะดีษนี้ ก็ได้บ่งบอกถึงมารยาทนะ ของคนที่จะมาเล่าเรียน ดังที่ปรากฏในหะดีษ นะที่จิบรีลได้แปลงร่างมาเป็นคนนั่นนะ ได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็มาเข้าหามานั่งใกล้ๆเพื่อที่จะมาถามปัญหา และก็เช่นเดียวกันอีกเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้ที่นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยกันนั้นให้เรียนรู้และก็รับฟัง ตรงนี้ก็คือมารยาทของผู้เรียนพี่น้อง นะเราจะต้องไปหาผู้รู้ และก็ต้องมีมารยาท ตัวอย่างที่จิบรีลได้นั่งต่อหน้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นการนั่งที่มีมารยาทนะเป็นการนั่งที่ใกล้ชิด ครูบาอาจารย์ นะเป็นการนั่งที่ใกล้ชิด แล้วก็นั่นแหละว่า หัวเข่านั่นนะ อยู่ใกล้หัวเข่าของท่านนบีชนหัวเข่าของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือใกล้ชิดอย่างมาก นั่นคือมานั่งติดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถือว่าเป็นการสอนเรื่องมารยาท ฉะนั้น หนึ่งจากมารยาทก็คือคนที่ต้องการเรียนนั่นต้องไปหาผู้รู้ นั่นแหละถึงจะได้ความรู้ถึงจะเป็นประโยชน์ให้แก่เขา แล้วก็ไปหาผู้รู้แล้วก็ต้องมีมารยาท นั่นคือเป็นหนทางที่จะได้รับความรู้เช่นเดียวกัน นะถ้าหากว่าเด็กนักเรียน ใช้มารยาทที่ไม่ดีใช้มารยาทที่เลวทรามต่อครูบาอาจารย์ มันก็ยากที่จะได้รับความรู้ นะยากที่จะได้รับความดีงาม อันนี้คือ นะเป็น ถ้าหากว่านักเรียนมีมารยาทนะพี่น้องอาจารย์ก็อยากจะสอนเขา อาจารย์ก็มีความรักต่อเขาแล้วก็หวังดีกับเขา นะและก็อยากต้องการให้เขาได้ดี นี่แหละดูอาของบรรดาอาจารย์แก่เด็กนักเรียนก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็เช่นเดียวกันอีกนะอาจารย์ก็จะมีมารยาทกลับมา บรรดาครูบาอาจารย์เหล่านั้นก็จะมีมารยาทกลับมาอีก ก็เป็นการดี อันนี้คือ นะสอนเรื่องมารยาทเช่นเดียวกันนะ แล้วก็ท่านมาลาอิกะฮ์จิบรีลมานั่งใกล้ๆนั่นนะ ก็คือมาถามท่านนบีโดยตรง ไม่ใช่ว่านั่งไกลๆนะหรือว่าทิ้ง ช่องว่าง แล้วก็ตะโกนถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โหนกหูคนอื่นเนี่ยนั่นไม่ใช่มารยาท นะถามจากไกลๆแล้วโหนกหูคนอื่นนั้น ก็ไม่ใช่มารยาทอันนี้คือ สอนมารยาทนะพี่น้องนะเรา ก็พยายามดึงประโยชน์จากสิ่งที่เราได้รับ จากอัลหะดีษ ต่อมาอีกนั่นก็คือท่านมะลาอิกะฮ์ญิบรีลก็ได้ถาม เกี่ยวกับได้ถามต่อไปนะในหะดีษนี้ กอละฟะอัคบิรนี อานิสซาอะห์โอ้มุฮัมมัดนะ จงบอกฉันมาเถิดเกี่ยวกับ วันสิ้นโลกหรือว่าวันกิยามะห์ ว่าเมื่อไรจะเกิดขึ้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ตรัสกล่าวไปว่ามัลมัสอูลุอันฮาบิอาละมะมินัสซาอิล คนที่ถูกถามนั่นน่ะไม่ได้รู้ มากไปกว่าคนที่ถามเลย คนที่ไม่ได้รู้อะไรมากกว่าคนที่ถามเลยหมายถึงจิบรีล ก็คือว่าฉันกับท่านก็เหมือนกันนะไม่มีใครรู้ในวันกิยามะห์ ไม่มีใครรู้เลยในวันกิยามะห์ว่า เมื่อไรจะเกิดขึ้นนอกจากอัลลอฮ์เพียงองค์เดียว วันนี้ใครที่ก็แล้วแต่ที่มาแอบอ้างบอกว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นวันนั้นวันนี้ หรือจะเกิดขึ้นปีนั้นปีนี้นั่นคือเป็นการอุตริเป็นการ โกหกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นความกล่าวที่เท็จ ก็เช่นเดียวกันที่ก็ได้มีบางคนเหมือนกันนะที่แอบอ้าง ว่าวันกิยามะห์จะเกิดปีนั้นปีนั้นแล้วดูก็ผ่านไปแล้วก็ยังไม่ได้เกิด อันนี้คือเป็นการ นะแอบอ้างหรือว่าการอุตริ หรือการอิฟตารอนะก็เป็นการ อุปโลกสิ่งโกหกเกิดขึ้น เพราะว่าวันกิยามะห์ไม่มีใครรู้นอกจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้กระทั่งมลาอิกะฮ์ อินนัลลอฮะอินดะฮูอิลมุสซาอะห์ แต่จริงแล้วหน้าที่พระองค์นั้นมีความรู้วันกิยามะห์ และอีกโองการหนึ่งพระองค์ได้ทรงตรัสว่ากุลอินนะมาอิลมุฮาอินดะร็อบบี ไม่มีใครรู้ความรู้นั้นนอกจากอัลลอฮ์ อินนะมาอิลมุฮาที่จริงแล้วความรู้นั้นอยู่ที่อัลลอฮ์ มลาอิกะฮ์ญิบรีลก็กล่าวต่อไปว่าฟะอัคบิรนีกอละฟะอัคบิรนีอันอามาราติฮา ดังนั้นก็ถ้าเจ้าไม่รู้ก็ช่วยบอกหน่อยว่าแล้วอะไรคือ เครื่องหมายของมัน อะไรคือเครื่องหมายของมัน คือหมายถึงว่าจะมีเหตุการณ์มีเครื่องหมายที่จะเกิดขึ้น ก่อนวันกิยามะห์ น่าจะไม่เกิดวันกิยามะห์ก่อนนอกจากว่าจะมีเครื่องหมาย นะให้มันเกิดขึ้นมาก่อน อันนี้คือแสดงว่าวันกิยามะห์นั้นยิ่งใหญ่พี่น้อง นะวันกิยามะห์นั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะวันกิยามะห์ ฉะนั้นว่ามันก็ ยังมีเครื่องหมายของมันยังมีข้อบ่งบอก กอละท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่าอันตะลิดัลอะมะตุร็อบบะตะฮา นั่นก็คือ จะมีผู้หญิงที่เป็นทาสนั่นนะหรือว่าผู้หญิงที่เป็น นะเป็นทาสนั่นนะหรือทาสหญิง จะเกิดลูกของนางนั่นนะเป็นเจ้านายของนาง เป็นซัยยิดะฮะ นั่นคือจะเกิดลูกนั่นนะลูกจะขึ้นมาเป็นเจ้านาย นั่นก็คือ ความหมายหนึ่งที่บรรดาอุลามะให้นะคือ นะจากเดิมๆนะ เกิดมาจากคุณแม่ที่เป็นทาสนั่นนะ เสร็จแล้วก็ได้ ถูก ปล่อยทาสนะได้ถูกซื้อให้เป็นอิสระ หรือว่าได้แต่งงานกับนู่นแหละคนใหญ่คนโตนะได้แต่งงานกับกษัตริย์ ก็เลย นั่นแหละเป็นเจ้านาย ของนางของแม่ของเขาเอง นั่นคือความหมายหนึ่ง เปรียบเสมือนกับว่าเป็นเจ้านาย ให้กับแม่ของเขาเองคือแม่ของเขาก็ยังเป็นทาสอยู่ แล้วก็อีกความหมายหนึ่งนั่นก็คือ นะว่าคุณแม่นั้นนะจะเกิดลูกที่มันเนรคุณ อัลลอฮ์นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวพี่น้องใกล้ๆวันกิยามะห์ จะเกิดลูกออกมานั่นน่ะแล้วก็ลูกนั้นพอใหญ่ขึ้นมา ก็เลยเนรคุณต่อคุณพ่อคุณแม่ เนรคุณต่อพ่อแม่ ก็เลยลูกนั้นสั่งพ่อแม่ เปรียบเสมือนกับลูกเป็นเจ้านาย อัลลอฮ์นั่นคือไม่ให้ความสำคัญกับพ่อแม่ ก็เลยเป็นเหมือนกับว่าลูกก็เป็นเจ้านายที่คอยสั่งคอยอะไรคอยบังคับ นั่นคือเป็นสภาพที่มัน เป็นเนรคุณนะเป็นการเนรคุณ ลูกจะมาเนรคุณต่อพ่อแม่ นั่นก็คืออีกความหมายหนึ่งซึ่งทั้งสองก็ถูกต้องพี่น้องก็เกิดขึ้น นะมันก็มี นะเกิดขึ้นแล้วเช่นเดียวกันทั้งสองอย่างนี้ และก็อีกนะวะมินอามารอติฮาอันตะราอัลฮุฟาตอัลอุราต อัลอาละตะริอาอัชชะ ยะตะตาวะลูนฟิลบุนยาน แล้วก็จาก เครื่องหมายของมันอีกนั้นน่ะ เจ้าจะเห็นว่าคนที่ไม่มีเสื้อผ้าใส่อัลฮุฟาตก็คือไม่มีรองเท้าใส่ อัลอุรอก็คือคนที่ไม่ค่อยมีเสื้อผ้าใส่ บางทีก็ใส่ปิดแค่ ช่วงล่าง ด้านบนนั้นไม่มีเสื้อใส่ นั่นคือมีสมัยก่อนนั่นนะพี่น้อง ใช้เพื่อด้วยความจน อัลอาละก็คือคนจนๆทั้งหลาย ริอาอัชชะคือเดิมๆมันก็คือเป็นคนที่ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะธรรมดานี่แหละ ยะตะตอวะลูนฟิลบุญญานแต่จะกลับมากลายเป็นคนที่สร้างแข่งขันกันสร้าง ตึกสูงๆอัลลอฮ์พี่น้องนี่ดูท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรู้ความรู้นี้มาได้อย่างไรพี่น้อง ที่ว่าจากเมื่อวานเป็นคนจนอยู่จากสมัยก่อนเป็นคนจนดูอัลลอฮ์เปลี่ยนให้ หน้ามือเป็นหลังมือพี่น้องเป็นคนที่รวยเศรษฐีมหาศาล นี่ก็มีในอาหรับมากมายที่เกิดขึ้นแล้วพี่น้อง จากเดิมๆก็คืออยู่กับ ริอาอุชชาเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนี่แหละ แต่กลับมาเป็นเศรษฐีนะ แข่งขันกันสร้างตึกสูงๆอัลลอฮ์ ยะตะตาวะลูนฟิลบุญญาน ก็คือแข่งขันกัน นะจากที่พวกเขาสมัยก่อนเป็นคนจน อัลลอฮ์นี่คือหมายถึงว่าเมื่อคนชนบททั่วไปสมัยก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้มาร่ำรวย นะมาแข่งขันกัน สร้างอำนาจนะแข่งขันกันสร้างตึกสร้างอะไร นั่นก็คือใกล้ๆจะวันกิยามะห์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ดุนยานั้นนะ อย่างง่ายดาย นะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ดุนยาแก่พวกเขา อย่างง่ายดายจนกระทั่งวันนั้นแหละมาแข่งขันกันมาโอ้อวดกัน ในเรื่องของการสร้างวัตถุนะสร้างตึกสูงๆแข่งกันสร้างตึกสูงๆ อันนี้คือ จากอาลามะห์อัสซาอะห์จาก เครื่องหมายของวันกิยามะห์ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือว่าที่ญิบรีลได้มาถามนี่อีกพี่น้องนะมันก็มีฮิกมะห์ นั่นก็คือหมายถึงว่าให้เรานั้นรีบๆทำอามัลอิบาดะห์ ในเมื่อบอกรุกลอัลอิสลามแล้วรุกลอัลอีมานแล้วบอกหลักอัลอิสลาม อัลอีมานอัลอิห์ซาน หลักในการเป็นบ่าวของอัลลอฮ์แล้วนะก็ให้เรานั้นขยันขันแข็งในการทำอามัลอิบาดะห์ ในการทำความดีงามต่างๆและก็สิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มาบอกกล่าวในหะดีษนี้นะถือว่าเป็นอาลามะห์เล็กๆอาลามะห์วันกิยามะห์เป็นอาลามะห์เล็ก สิ่งใดที่เป็นอาลามะห์เล็กนั้นนั่นก็คือบ่งบอกว่าให้เรานั้นรีบทำอามัลอิบาดะห์รีบเป็นอาลามะห์ที่เตือนให้เรานั้นรีบทำความดี มาเตือนให้เรารีบทำความดี ส่วนอาลามะห์ใหญ่ๆนั่นน่ะ นั่นคือมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเหมือนกับว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนั่นน่ะ อาลามะห์ใหญ่อื่นๆก็จะตามมาเป็นห่วงโซ่ที่ติดต่อกันเลย และก็มีอาลามะห์ใหญ่บางอันนั้นพี่น้องถ้าหากเกิดขึ้นแล้วก็คือหมดโอกาสทำความดีแล้วเหมือนกับว่า นะที่ท่านนบีบอกว่าการดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก มินมักริบิฮาตุลอัชชัมสมินมักริบิฮา ก็คือการที่ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกนั่นน่ะ ก็คือหมดโอกาสทำความดีแล้วแล้วก็หมดโอกาสที่เราจะกลับเนื้อกลับตัว หมดโอกาสที่จะเตาบะห์ตัวแล้ว อันนี้คือถ้าหากว่าอาลามะห์ใหญ่ๆเกิดขึ้นนั่นนะพี่น้องก็คือน่ากลัว ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่แล้วแล้วก็ต้องรีบทำอามัลอิบาดะห์อย่างมากมาย นะลายังกิตุอัตเตาบะฮัตตา ตัตลุอัชชัมสมินมักริบิฮา จะไม่ถูกตัดการเตาบะห์นะประตูแห่งการเตาบะห์จะไม่ถูกปิด จนกว่าดวงอาทิตย์นั้นจะขึ้น ทางทิศตะวันตกและก็เช่นเดียวกันอีกถ้าหากคนคนหนึ่งนั้นนะ ไม่ได้มีวิญญาณออกถึงคอหอย ถึงกระเดือกนะพี่น้องนะถ้าหมายถึงว่าความตายยังไม่ได้มา การประตูการเตาบะห์นั้นนะยังเปิดอยู่แต่ถ้าความตายมาแล้วและก็วิญญาณออกถึงคอหอยแล้วนะ ก็เช่นเดียวกันถูกปิดแล้วใน ประตูแห่งการเตาบะห์ อันนี้คือจากอาลามะห์ที่เล็กๆที่ท่านนบีได้กล่าวในหะดีษนี้ และก็มีอาลามะห์เล็กๆอื่นๆอีกที่ท่านนบีได้กล่าวในหะดีษอื่นพี่น้อง แต่คือโดยรวมแล้วอาลามะห์เล็กๆนั่นน่ะก็คือเป็นการเตือนให้เรานั้นรีบทำความดี ตอนนี้ก็เกิดขึ้นแล้วพี่น้องมาก็ที่ท่านนบีได้กล่าว และนั่นแหละถือเป็นบ่งบอกถึงการเป็นนบี นะความสัจจะนะความสัจจริงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้บอกพี่น้องนะมันเกิดขึ้นแล้วที่ซึ่งสมัยนั้นไม่เคยเกิดขึ้น นะใครบ้างที่จะคิดว่าอาหรับ จากเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะมาในเมื่อวานซืน กลับมาแข่งขันกันสร้างอิทธิพลสร้างตึกสูงๆอัลลอฮ์นี่คือเป็นหะดีษที่ นะรับรองการเป็นนบีนะหรือว่าความสัจจะนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และนั่นแหละพี่น้องนะว่ามันก็ จะ เกิดความตาลปัตรเหมือนกันนั่นคือใกล้ๆวันกิยามะห์ เหมือนกับว่า มีหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซา วุสซิดะติลอัมร อิซาวุสซดะลอัมร อิลาฆอยริอะฮลิฮิฟันตซิริสซาอะห์ ถ้าหากว่าการงานนั้นนะให้ ถูกมอบหมายให้คนที่ไม่เหมาะสมก็จง เตรียมตัววันกิยามะห์อัลลอฮ์นั่นคือเกิดความวุ่นวาย เดี๋ยวนี้ที่มีเกิดความวุ่นวายนั่นคือการที่มอบหมายการงานให้กับคนที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่นคนที่ ไม่รู้เนี่ยขึ้นมาเป็น นะตำแหน่งอาจารย์ได้อย่างไร มาคอยฟัตวาให้แก่คนได้อย่างไร ทั้งที่เขาก็ไม่มีความรู้ แต่นั่นแหละคนก็ไปเลื่อมใสนะไปฟัง นะไปศรัทธาต่อเขาคนนั้นนะไปเชื่อฟัง นะคือ มันตัวละปัดกันหมดพี่น้องแต่บางครั้งกับผู้รู้ กลับไม่มีใครสนใจกลับไม่มีใครไปฟังกลับไม่มีใครเชื่อ เป็นอย่างนั้นอีกพี่น้อง หรือบางครั้งก็ไปมอบหมายให้แก่คนที่ไม่มีอามานะ ให้ดูแลอามานะ คนกลับไม่มีความไว้วางใจ อันนี้คือก็เช่นเดียวกัน นะหรือว่าไปทำงานที่ไม่เหมาะสมกับงานของตนแล้วก็ออกมาก็เลยมีความผิดเพี้ยน นะมีความบกพร่องเกิดขึ้น เพราะว่าการไป ทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมเราไปมอบหมายการงานที่ไม่เหมาะสม ให้แก่เขาคนนั้น อันนี้คือจะเกิดความวุ่นวายเกิดความตาลปัตรในวันกิยามะห์ใกล้ๆวันกิยามะห์ ก็เช่นเดียวกันนั่นคืออีกหะดีษหนึ่งพี่น้องนะก็คือการมอบหมายการงานให้แก่คนที่ไม่ นะไม่ใช่ ความชำนาญของเขาหรือว่าไม่ใช่ความ เหมาะสมให้แก่เขา และก็หะดีษอื่นๆอีกพี่น้องนะในเรื่องของ อาลามะห์อัสซาอะห์นะคนจะมีเงินทองมากมาย จะเกิดความญะฮัลนะจะเกิดความ มาอาซีนะมีความชั่วร้ายมากมายมีสิ่งลามกเกิดขึ้นมากมาย นะมีความโง่เขลาเต็มบ้านเต็มเมืองคนไม่ค่อยสนใจเรื่องศาสนาเลย นะมีแต่ความชั่วร้ายมากมาย นะมีการหลอกลวงการอะไรกันนะการโกหก อันนี้คือใกล้วันกิยามะฮ์อีกพี่น้องนะก็หะดีษ ส่วนอาลามะห์ใหญ่ๆก็มี นะที่ท่านนบีก็ได้มากล่าว ก็คืออย่างเช่นการออก การปรากฏตัวของพวกยะยูจและก็มะยูจนะแล้วก็ การลงมาของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลาม นะแล้วก็ อาลามะห์นะก็คือ ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก อะไรต่างๆเหล่านี้พี่น้องนั้นก็คือจะมีเช่นเดียวกันอีกอาลามะห์ใหญ่ๆ แต่นี่คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอาลามะห์เล็กๆก็คือเพื่อเตือนพวกเราพี่น้อง ให้เรารีบทำอามาลอิบาดะห์ให้มากๆ แล้วก็มันก็เกิดขึ้นแล้วนั่นคือยุคของเรานี่พี่น้องเกิดขึ้นแล้วนะ มันที่มันไม่ได้เกิดขึ้นในยุคของซอฮาบะห์แต่มันเกิดขึ้นในยุคของพวกเราพี่น้องอาลามะห์ที่ท่านนบีได้กล่าวไปนั้น จากนั้นอีกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ มะลาอิกะฮ์ญิบรีลก็กล่าวว่า หรือว่าอิบนุอุมัร ท่านอุมัรบินคอฏฏอบ ได้รายงานต่อไปว่าท่านอุมัรได้กล่าวต่อไปว่ากอละซุมมันตะลิก นะหรือว่าซุมมันตะลัก หลังจากนั้นกับมลาอิกะฮ์นั้นหรือว่าผู้ชายคนนั้นนะ ก็ได้กลับไป ก็ได้ออกไปที่นี่ ลุกขึ้นแล้วก็ออกไปฟะลาบิสตุมาลียัน ฉันก็นั่งงงอยู่ตั้งนาน ฟะลาบิสตุก็คือฉันนั่ง งงนะแบบว่า รู้สึกเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาด ตะกี้มาถามแล้วก็ บอกว่าถูกต้องถามแล้วบอกถูกต้องเองทีนี้ถามเสร็จแล้วก็ไป นะฟะลาบิสตุมาลียันก็คือฉันนั่งงงอยู่ตั้งนาน ซุมมะกอละลีหลังจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวแก่พวกเราว่า ยาอุมัรท่านนบีได้กล่าวแก่ท่านอุมัรบอกว่าโอ้อุมัร อะตัดรีมันิสซาอิล ท่านอุมัรรู้หรือเปล่าว่านั่นคือใครที่มาถามนั่นน่ะ ที่พวกท่านทั้งหลายก็นั่ง เห็นอยู่นั้น กุลตุอัลลอฮุวะรอซูลุฮุอะลัมฉันก็กล่าวว่าอัลลอฮ์และก็รอซูลเท่านั้นที่รู้ นะเพราะนั่นคือเป็นคนที่แปลก ไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นอะไรมาก่อน และก็เช่นเดียวกันอีกนั่นคือเป็นมารยาทของเด็กนักเรียนพี่น้องหรือว่าใครๆก็แล้วแต่ถ้าหากว่าไม่รู้ก็บอกไม่รู้ นั่นคือเป็นวาญิบต้องบอกไม่รู้ถ้าไม่รู้อะไรก็ต้องบอกไม่รู้ แล้วก็จงไป โอนความรู้ไปให้ผู้ที่มีความรู้มากกว่า นั่นคือบอกว่าวัลลอฮุอาลัม และถ้าหากว่ายุคนั้นมีท่านนบีอยู่นะก็กล่าวอัลลอฮ์และก็รอซูลของพระองค์นั้นรู้มากกว่า อันนี้คือโอนไปให้พี่น้อง ก็เหมือนกันวันนี้ใครก็แล้วแต่ที่ ถูกถามพี่น้องนั้นแล้วก็เราไม่มีความรู้หรือเราไม่ได้ชำนาญสิ่งดังกล่าวเหล่านั้นโอน ผู้ถามมันไปถามคนที่รู้มากกว่าเรา คนที่ชำนาญมากกว่าเราในเรื่องนั้น อันนี้คือเป็นมารยาทพี่น้องแล้วก็วาญิบด้วยซ้ำไป นะใครที่ไม่รู้ก็ต้องบอกไม่รู้แล้วก็บอกว่าอัลลอฮ์เท่านั้นที่รู้ดี นะท่านนบีก็กล่าวว่ากอละฟะอินนะฮูจิบรีลคนที่ถามนั่นนะคนที่เป็นผู้ชายนั่นนะที่มาหานั้นคือมลาอิกะฮ์จิบรีล นะเป็นมลาอิกะฮ์ที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุด อะตากุม ยุอัลลิมะกุมดีนะกุมท่านนั้นมานั้นก็เพื่อที่จะมาสอน หลักศาสนาให้แก่พวกเจ้า อันนี้คือจากคำถามเหล่านี้ก็ให้พวกท่านทั้งหลายได้รู้ นะและมาสอนไปในตัว และก็นั่นก็คือถือว่าเป็นพื้นฐานของศาสนาอิสลามที่มันได้รวบรัดซึ่งบทบัญญัติที่พื้นฐานนะเป็นหลักอุซูลของศาสนาอิสลามในเรื่องของอัลอีมานและก็เรื่องของอากีดะห์ และก็เรื่องของการปฏิบัติตน และก็นั่นแหละศาสนาอิสลามพี่น้องไม่ใช่ว่ายุ่งยากอะไร ศาสนาอิสลามไม่ได้ยุ่งยากอะไรไม่ได้มีมากมายอะไรอย่างไร แต่ให้เราเรียนรู้และปฏิบัติ ศาสนาอิสลามมันเป็นศาสนาที่ง่ายได้ ก็เพียงเรียนรู้ และก็ให้ปฏิบัติตาม อันนี้คือสำคัญที่สุดพี่น้องนะในเรื่องของการเรียนรู้ความสำคัญในการเรียนรู้ในศาสนาอิสลาม นะทุกคนวาญิบจะต้องเรียนรู้เพื่อที่จะเขานั้นได้อยู่ในทางนำที่ถูกต้องผู้ใดที่เรียนรู้ในศาสนาอิสลามเขาก็จะเข้าสวรรค์อย่างง่ายได้ เขาก็จะรู้หนทางที่ชัดเจนเขาก็จะมีรัศมีที่ส่องทางให้แก่เขาในโลกนี้และโลกหน้า แต่ใครก็แล้วแต่ที่ขี้เกียจเรียน หลงดุนยา นะ ไม่ให้ความสำคัญกับศาสนาก็ลำบาก ก็จะอยู่ลำบากแล้วก็อยู่ไม่สบาย อยู่มีทุกข์ทั้งโลกนี้และโลกหน้า นะแล้วก็อยู่เข้าสวรรค์ก็ลำบากทีนี้ตามหะดีษนั่นนะคนที่เรียนรู้จะเข้าสวรรค์อย่างง่ายได้แสดงว่าคนที่ขี้เกียจเรียนก็สักเข้าสวรรค์ก็ยาก หนทางจะไปสู่สวรรค์นะยากให้แก่เขา อันนี้คือความสำคัญพี่น้องในการเรียนรู้ศาสนาอิสลาม ก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงเมตตาพวกเราทุกๆคน ขอดุอาให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความดีงามความเมตตาความกรุณา ความบารอกะห์ในชีวิตของพวกเราความมีสิริมงคล ให้พวกเราเป็นคนที่มีความบารอกะห์ไม่ว่าพวกเราจะอยู่ที่ใดก็แล้วแต่ และขอดุอาให้พระองค์ทรงประทานความรู้ที่มีประโยชน์แล้วก็ให้มันเกิดประโยชน์ให้กับพวกเราด้วย และก็ให้พระองค์ทรงตอบรับอามานที่ดีงาม และอภัยโทษจากสิ่งที่พวกเราเคยทำบาปเคยบกพร่อง หรือว่ามีความ บกพร่องอ่อนแอต่องานของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จริงพระองค์นั้นทรงเมตตากรุณาเสมอ ครับวันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้วัลลอฮุอาลัมวะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบีนะมุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์